สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ เป็นช่องใหม่ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อนำคอนเทนต์ดีๆในวงการฟุตบอลมาฝากกันครับ นี่คือ part ของ Fan United News ครับ อยู่กับผมเปเรมี่ที่จะนำเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ตัดมาฝากกันทุกวันนะครับ คืนนี้ก็แฟนผีนอนดึกกันหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับมืดค่ำอะไรมากครับ 23:45 น.ภารกิจที่มอนโดวาครับปีศาจแดงจะไปเยือนเชอริฟ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มใน matchday ที่ 2 ครับ หลังจากนัดแรกแพ้คาบ้านต่อเรอัลโซซัดมา 0-1 ครับ พอไม่มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสุดสัปดาห์นี้ มันก็ทำให้เอริก เทนฮากสามารถจัดนักเตะ ชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้แบบไม่ต้องคิดมากครับ เพราะนี่คือโปรแกรมทิ้งทวนก่อนจะหลีกทางให้กับปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ก็เดือนตุลาคมเลยนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยมีแค่ 5 นักเตะ ตัวหลักๆในทีมชุดใหญ่ที่ไม่พร้อมลงสนามก็คือ 2 ตัวรุกอย่างอองโตนี่มักซิยาว มาคารัตฟอร์ดนะครับกองกลางดอนนี่ฟาเดเบกแบ็คขวาอารอนบันบิสกาแล้วก็นายทวารมือ 2 อย่างมาตินดูบาฟกาซึ่งทั้งหมดไม่ได้บินไปมอนโดวาด้วยนะครับ ด้วยความสำคัญเพราะนี่คือไฟบังคับไกลๆครับที่บีบให้แมนเต็ดจำต้อง เก็บ 3 แต้มเต็มกลับมาให้ได้ครับเพราะมองภาพรวมในกลุ่มนี้แล้วเนี่ย นอกจากเรอัลโซซิดาดที่เพิ่งแพ้มาแล้วแมนเต็ดก็ ยังเหนือกว่านะครับทั้งเชอริฟรวมถึงทีมที่อ่อนสุดอย่างโอโมเนีย นิโคเชียนะครับ ก็ยังไม่มีแต้มชัยชนะเป็นสิ่งที่กระหายและโหยหานะครับ ก็ คงไม่มีอะไรที่ จะต้องคิดมากสำหรับเทนฮากจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับการ ขาดไปของมาคัส แรชฟอร์ดรวมถึงมักซิยาวก็จะทำให้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้ปักหลักเป็นหัวหอกตัวเป้าแล้วก็จะสตาร์ทเกมตั้งแต่นาทีแรกนะครับ โดยเทนฮากก็ใส่ชื่อชาลีแม็กเนลบินมาด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับตำแหน่งศูนย์หน้านะครับส่วนปีกขวาอองโตนี่ครับ พร้อมประจำการอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็กำลังคึกคักขวัญกำลังใจดีเยี่ยมพร้อมที่จะต่อยอด ทำผลงานดีๆนะครับส่วนปีกซ้ายก็จะเป็นเจดอนซานโช ซึ่งมี ความกระหายเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มมันผุบๆโผล่ๆดีนัดแล้วก็เว้นไป2นัดอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้เขา มีจุด ปักหลักแล้วสำหรับปีกซ้ายเพราะว่าทางปีกขวามีอันโตนี่นะครับ มิดฟิลด์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วครับในตำแหน่งตัวรับสกอตแม็กโทมิเน่จะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ของกาเซมิโร่ ที่ยังต้องปรับปรุงแล้วก็จูนอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ครับส่วนอีก2คนคริสเตียนเอริกเซนและก็บรูโน่แฟร์นันด์พร้อมประจำการครับก็ให้จับตามองลูกจ่ายอันตรายที่น่าจะพร้อมเล่นงานเชอริฟนะครับแนวรับครับ แบ็กซ้ายไตเรลมาเซียยังยึด ตัวจริงครับแม้ว่าลุคชอจะกลับมามีชื่อแล้วแต่ก็ยังต้องรอไปก่อนนะครับส่วนแบ็กขวาเป็นยืนหนึ่งอยู่แล้วครับดิโก้ดาโล เซนเตอร์แบ็กเนี่ย กัปตันทีมแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยคงต้องไปนั่งทำคอนเทนต์ที่ข้างสนามไปก่อนครับเพราะเทนฮากมีลิซันโดมาติเนสและราฟาเอลวารานเป็นคู่ขวัญอยู่แล้วเช่นเดียวกับตำแหน่งในทวารครับดาวิดเดเคอา ยังต้องลงเฝ้าเสาแปลว่า มันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วเขาก็พร้อมจะลงเล่นแบบไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับนี่คือไฟต์บังคับที่พลาดไม่ได้แม้เป็นถ้วยเล็กที่หลายๆทีมอาจจะไม่ให้ความสนใจมากนักแต่ ฤดูกาลแรกของเอริกเทนฮาก ก็พร้อมที่จะไปให้สุดทางในทุกๆถ้วยนะครับและแชมป์ยูโรปาลีกมันก็มีรางวัลล้ำค่าคือตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าและนี่คือเหตุผลครับที่ เอริกเทนฮาก ไม่พลาด ไม่อยากจะให้เกิดปัญหานะครับแล้วเราก็รอดูว่าคืนนี้ปีศาจแดงจะสามารถพิชัยได้ตามที่หวังกันหรือไม่ครับ